ใหญ่ เป็นจั่งใดคือได้นอนแนวนี้ เอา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 พ่อใหญ่พ่อใหญ่
ในเช้าวันที่ผมมาเปิดร้าน ก่อนถึงร้านผมก็เหลือบไปเห็นรถคันหนึ่งที่จอดและล้มอยู่ และไม่มีใครดู ผมก็เลยขับมอไซค์มาดู จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ใหญ่ ฮ้วย เป็นจั่งใดคือได้นอนแนวนี้ ฮะ ฮะ รถล้มบ่ รถล้มบ่ใหญ่ อยู่บ้านโคกพระเจ้าบ่
ว่าอยู่ในห้อง
อยู่บ้านใด
ในห้องนี่
นิคม สิไปไสนี่
เจ้านี่
ลุกได้อยู่บ่ โอ้ย รถล้มบ่นี่ หิ้วหยังนี่แหบ่
กระเป๋า
กระเป๋า เอ้ย เดี๋ยวถอดเสื้อตัวนี้ออกก่อนนี่ เพราะว่ามันของเจ้า ลุกได้อยู่บ่นี่ มามาผมซอยเด้อ มาบ่บ่ กินเหล้ามานำแม่นบ่ เดี๋ยวลุกก่อนลุกก่อน ลุกได้อยู่บ่ เดี๋ยวลุกขึ้นซะก่อน เบิ่งถอดเสื้อออก ถอดเสื้อออกนี่ เออ ไอ้มันล้ม เบิ่งเดี๋ยวผมเอาออกให้ ใส่เสื้อนี่ก่อนจังไป สิไปไสนี่ ไปปะเตียว ชื่อว่าหยัง ชื่อพ่อใหญ่หยังนี่ พ่อใหญ่จัก ใส่เอาอันนี้ออกก่อนยังใส่เสื้อไหมเบิ่งสิบอกสิบอก เอาไปบัดนี้เอาลุกลุก ลุก ฮะ เอาลุกก่อน ลุก เออแหบ่นี่ ตัวตก ไปฮอดบ่นี่สิไปหาไผ
เอาไปสิ
ผู้ใดพ่อใหญ่สิทธิ์
งานเนี่ย
หน้าโรงเรียน เอ้ยแนมมาเห็นนอนเป็นแยงอยู่ มีไผมาถามอยู่บ่ ลุกก็บ่ขึ้นเดิ เบิ่งเบิ่งเสียนให้
อาการของแกน่าจะเมามากมากตั้งแต่เช้าเดินยังเซ ก็มีจังหวะหนึ่งที่แกเดินเซไปแบบว่าผมก็มองดูอยู่เหมือนแกจะตั้งได้แต่แกตั้งตัวไม่ได้ยังกลิ้งตกลงไปอยู่ข้างล่างนะครับถ้าตกไปมากกว่านั้นคือน้ำเลยนะครับตกน้ำจากนั้นผมก็เลยรีบลงไปคว้าแล้วก็ ดึงขึ้นมาก่อนเดี๋ยวมันจะไหลลงไปมากกว่านั้นนะครับ มาลองคิดดูผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคนผ่านไปผ่านมาถึงไม่แวะดูแกบ้าง
เมื่อยเนาะ แย่คนมาซอยเนาะ มาลุกขึ้นมา ขึ้นมาซะก่อนอย่าฟ้าวใส่เสื้อนี่เบิ่งถือให้ ดีๆเลยเจ้าดีๆเลยเงินเฮียนั่นเงินเงินอยู่ขาส่งนั่น อยู่ขาส่งนั่น โอ้ย ไงเอ้ย ฮะ
ขอบคุณหลาย
เออเอออ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมาซอยมาซอย ปะปะปะขึ้นรถขึ้นรถ มาซอยบ่เป็นหยังโอ้ยกินเหล้าหลายมันสิเฮ็ดเวียกได้บ่แต่เช้า เอาดีๆเด้อ ไปไปขึ้นขึ้นผมสิซองเบิ่งน้ำนี่ ไป ครับครับ แน่แน่มันสิเซลงมาอีกแล้วนี่ จูงเอาเป็นหยัง จูงเอาวะ ไปใกล้สิฮอดแล้วแม่นบ่ ฮอดบ่น้อบัด คือบ่ล่ะ จูงเอาซะเป็นหยัง มันสิล่ม จูงเอาจูงเอามันสิล่ม ยกขายังบ่ขึ้นอยู่ยังนี่ จูงเอา เฮือนได้สิไปหน้าโรงเรียนบ่ โอ้ยอีกน้อยเดียวเนาะย่างไปซะผมสิจูงไปให้ ย่างไปซะสิจูงไปให้ หรือสิจูงไปนำ มันสิล่มนะผมว่า ฮะ ยกขายังบ่ขึ้นเดี๋ยวนี้นะโอ้ย ลูกหลานไปไสนี่พ่อใหญ่ บ่มีบ่เอาเอาเอาขึ้นให้มันได้ซะเอาขึ้น มันบ่มีแห้งนะเดี๋ยวนี้ คือบ่เจ้านี่ไง บ่คือดอกเดี๋ยวผมไปจูงไปให้ย่างไปซะไป เดี๋ยวผมสิส่องเบิ่งเด้อ เอาสิส่องเบิ่งเรื่อยๆ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับพี่ออดแจ้งเพชรเกษมอัน ฮับพ่อใหญ่เสาอันพ่อใหญ่เฒ่าไปส่งนะครับอยู่หน้าปอตอทอ ขี่จักรยานมาล้มนอนนะครับ ผมไปซอยอยู่มันบ่ขึ้นมันล้มไปอีกเทื่อสอง
แจ้งไปไม่นานเพชรเกษมก็มาช่วยนะครับคุณตาคนนี้มีอาการเมาดีที่ฝนไม่ตกตอนนั้นและแกก็ดื้อมากเลยครับไม่ค่อยแบบเชื่อฟังผมเลยจะให้ขึ้นรถด้วยก็ไม่ไปจะให้จูงรถไปก็ไปไม่ได้ก็เข้าใจว่าคนเมาแต่ละคนไม่เหมือนกันก็ต้องปล่อยแป๊บหนึ่งแล้วก็หาทางช่วยใหม่มีหลายจังหวะที่ผมช่วยแกก็พยายามปัดมือผมออกปัดออกว่าเหมือนอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งของของเขาไอ้ที่ล้มและนอนทับผมคิดว่าน่าจะยืนแล้วก็จับจักรยานแล้วก็ล้มลงแล้วก็ตัวก็ตกนอนทับจักรยานและดูมีถุงกระสอบอันนึงก็เหมือนถุงอะไรแต่มีน้ำหนักอยู่มันทำให้แกล้มนั่นแหละครับผมก็พยายามที่จะเอาออกให้แกอยู่แกก็ไม่ยอมที่จะเอาออกแถมยังเซเกือบตกคลองน้ำหน่อยทุกคนดีนะครับยังมีพี่ๆเจ้าหน้าที่กู้ภัยเพชรเกษมนะครับมาคอยช่วยเหลือคุณตาก็ ถือว่าสำเร็จไปด้วยดีนะครับส่วนจักรยานเนี่ยโอ้โหพี่กู้ภัยต้องเข็นวิ่งไปส่งนะครับผมซ่อมให้แล้วแต่ว่ามันไม่ไหวจริงๆจักรยานเนี่ยมันเก่าแล้ว นับถือน้ำใจมากสำเร็จด้วยดีขอบคุณทุกคนครับ